สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand ฝากกดติดตามช่องทิปด้วยนะคะ ทิปจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้นะคะ ทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครโปรเน็ตทรูซึ่งเป็นเน็ตเร็ว สามสิบ เมก ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อ สามสิบ วัน โปรนี้เราจะต้องรีบสมัครด่วนก่อนที่จะหมดเขตสมัครซะก่อนนะคะ เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครกันเลยนะคะ ซิมที่สามารถสมัครโปรนี้ได้ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงินนะคะและก็เพิ่มเติมมาอีกซิมก็คือ ซิมที่เปิดเบอร์ใหม่ระบบเติมเงินก็สามารถสมัครโปรนี้ได้เช่นกันนะคะ และก็สามารถสมัครโปรนี้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ ต่อมาเราไปดูรายละเอียดของโปรนี้กันนะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ เมก แบบเล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณรายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเจ็ด บาท ห้า สตางค์ต่อครั้งต่อ สามสิบ วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติก็คือพอเราใช้งานครบ สามสิบ วันแล้วนะคะ ก็จะไม่มีการหักค่าบริการทุกๆ สามสิบ วัน จะใช้งานได้แค่ สามสิบ วันเท่านั้นนะคะ และถ้าเราอยากจะสมัครโปรนี้อีก ก็ต้องรอโปรโมชั่นแบบนี้จากทาง True อีกทีนะคะ จะไม่มีการต่ออายุอัตโนมัตินะคะ ต่อมาวิธีในการสมัครสามารถกดสมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันแปดสี่ศูนย์สาม สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ